ตอนอยู่มหาลัยปะ
ใครพี่
อยู่มหาลัยก็ป๊อปไปปะเราอะ
เตาเหรอไม่พี่
ไม่เชื่อ
เนี่ยพวกป๊อปป๊อปมันจะถ่อมตัวจ้า
ถ่อมตัว
ไม่ใช่
เขา
ใครจะถามใครจะพูดเหรอว่าฉันป๊อป
ไม่ป๊อป ฉันไม่ป๊อปเหมือนกันเลยอะไม่ป๊อป
เข้าใจจอย
แต่อันนี้จริงๆไม่ป๊อปจริง
ตายแล้วฉันเหมือน คนผิวสีไปเลย
ก็ผิวเข้มมันสวยพี่ว่าคนผิวเข้มมันสวย
เออ อยู่ใกล้
ชอบคนผิวเข้ม
ๆเราบอกว่า
มาครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
หาง่ายแค่หมดพี่อะ
เต็ม
เต็มบ้าน
เต็มประเทศไทยเลยจ้า
จอยไม่เล่นเกมเหรอ
อะ
ตอนเล่นเกมเหรอ
เล่นมาแล้วเมื่อเช้า แล้วมันออกมันที่มันรู้สึกว่ามัน popular
มันเป็นเหตุผลว่าทำไมไม่มีแฟนไม่เอาฝรั่ง
ไม่เกี่ยวพี่
จอยแบบไหนจอยมีสเปคปะ
อืม ไปจอยอะ
ซาเปา
เมื่อกี้ใครพูดอะพูดไม่รู้เรื่องมากอะ
เปล่าพูด
พี่เต่าเหรอ
สเปคจอยอะ
ชอบแบบ popular
คืออะไร
ถ้าคนแบบที่แบบฮอตๆใช่ไหม
มีเสน่ห์เออเออใช่ใช่ใช่
พี่อ้นเนี่ย
แต่ถ้าเราได้มาเราจะรู้สึก
แต่ต้องแบบเออใช่แต่ว่ามันต้องแบบ
ได้มาดูเหมือนเป็นสิ่งของ
<laughs> ไม่ใช่
ฉันได้มา
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันจะรู้สึกแบบอ่ะอิจฉาสิว่ามันโรคจิตเลยอะ
ใช่อ๋อ
ก็แรงอ่ะ
น่ากลัวมากทีเดียว
น่ากลัวมากอ่ะ
แล้วหลังจากได้มาแล้วล่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอาไงที่ว่าเขาป๊อปอะ
แล้วก็ทิ้งเขาว่างั้น
เออ
ถ้าจะทำอย่างนี้นะจอย
พี่ไทยไง
เอ้า เฮ้ยแต่มันต้องดูนะไม่ใช่ป๊อปอย่างเดียวแล้วนิสัยแบบ
popular
แต่พี่ว่าตอนมีเสน่ห์นะผู้ชายน่าจะชอบเยอะ
อย่างพี่อ้นเริ่มไม่เป๊กละพอรู้จักนิสัยอะ
แบบตลกอ่ะจอยอ่ะผู้ชายน่าจะชอบเยอะ
ใช่
โอ้ยคงจะแบบชอบเงียบๆเนาะไม่แสดงตัวกันเลย <laughs> เบาๆอ่ะ
ไม่แสดงตัวด้วย
เออแสดงตัวหน่อยนะแหม
จอยมันติดคำว่าเบาๆจริงๆนะ